ผู้ใหญ่เอ็นดูนางเอกน้องใหม่ถูกช่องวัน 31 ดันสุด ป้อนงานให้อย่างรัวๆ เป็นขวัญใจแฟนคลับจริงๆ สำหรับเบส รักษ์วนีย์ที่ล่าสุดประเดิมละครกู้ภัยหัวใจสู้ทางช่องวัน 31 ประกบคู่คนของใจ ตรงตรงกฤษกรเคมีละมุนแฟนๆลุ้นละครเรื่องที่2เล่นคู่กันต้องมาแล้ว แต่จะสมหวังหรือไม่ต้องตามลุ้นกัน แต่ที่ไม่ต้องลุ้นนาน ล่าสุดเบสปังต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อเธอขอท้าทายความสามารถตัวเองอีกขั้น ด้วยการมาร่วมแจมสร้างความขำกับตลกชื่อดังของเมืองไทย นุ้ยเชิญยิ้ม จาตุรงค์โพธาราม เจี๊ยบเชิญยิ้ม อาไทย ชูศรีเชิญยิ้ม และออสปากดีในฮาไม่จำกัดทั่วไทย ติดตามความน่ารักที่เต็มไปด้วยความฮาตามแบบฉบับของเบสกันได้ โดยจะออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกาทางช่องวัน 31